หมูนางน่ะแม่นได้ 15 โต
คือได้แพร่
ยังเหลือ 11
เสียสี่
มันบ่พอนมติเนาะ
เออ ต้มเต้านมมันบ่พอเด้อ
แม่หนึ่งนั่นได้ 11 แม่หนึ่งได้ 9 แม่
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน
สบายดีพี่น้อง อาหารหลักกำลังเกิด
หลักตอนไหน
สบายดีพี่น้อง
เอาลงมาเที่ยงคราวเดียวขึ้นมา อันเคยหละหลักหน่อไม้เฮาเลย
ผู้ฮดผู้ซ่อมอยู่คู่มื้อบ่
ซ่อมอยู่คู่มื้อใด
เสียซะ
ยังเคยในหัวตัวน่ะ
มียังอยู่ โอ้ ว่าสิงานฮอดเต็มที่เลย กลับมามื้อนี้หนาว เฮือนลม วานนี้บ่มี
สองมื้อนี่
สองมื้อนี่ กลับมาลมอีกเลยพี่น้อง
อีเดือนเอามาตื่มเด้อ มึงงงสิไปหาหน่อไม้นะเดือน บ่พอแจ่วได้นี่
ก็มื้อวานนี่ป้า
ผัดฮ้อนเนาะ ดองบักเข็มผัดฮ้อน เอาเก้ย ไงหลัง
เตะจนเป็นไห้
หยิบๆ เลย
ไปมามื้อนี้เพราะว่าอีหยังบ่มาลง
สิลมใส่บุญเดือนหยังเนาะ
นาโค
สนาโค นาโคมันต้องก่อนเดือน 3 นี่
เดือนสองเพ็งเนาะ ใกล้แล้วได้นี่
มันสิได้ไปเที่ยว
ใกล้สิเป็นงานละหาโค
ว่าอยู่ไปเที่ยว
ละหาโคแล้วก็บ้านโคแล้วก็เฮือนนี้แล้วก็คือจบพี่น้อง มาจบอยู่ในสงกรานต์ หันหน้าลงนาอีกแล้ว
เชอะ เชอะ เชอะ
มาฮอดสงกรานต์แหละอยู่บ้านก็แม่นออกไฮ่ออกนา
ใครจะอยู่นา
ใครแต่อยู่นา นี่แขนสั่นมันเอาไว้เลยก่อน
ตู้เตอะเธอก็บ่ได้เอาเนาะ เต็มอยู่ ยังน้อยหมอก็บ่เอา หมอแต่ยังไง
มันยาว มันยังไปกินหลาย
อย่ามาว่าเอี้ย
แห้งพอดีตัดทีเดียว
อีกหน่อยก็จะมาสิอยู่ที่นั่น
เจ้าหน่ะก็เมื่อแล้ว จะกินข้าวมาหรือยัง
กินข้าวมาก็ยัง
เราอะว่าสิเมื่อบ้านกับลูกได้สิไปกันนี่เนาะ คะแนนนั้นน่ะ มันมาบ่เห็น นี่ซ่ำนี้พอดีงามเนาะ ปุ๊บปั๊ว บ่ถูกกะแกงหมดเลยนี่
มันก็เป็นต้มจำเจียงนั่นแหล้ว
แกะ เอากินเบิดแล้ว อันต้มเมี้ยนในนี่
ต้มหยัง
หน่อไม้
จักแล้ว
มันบูดบ่
มันก็ตั้งแต่สิได้นี่
นึกว่าแกงใส่กันเลย
โอ้ย ย่านกินบ่หมดบ่ ย่านบ่อิ่มบ่ เว้าอีหลี
ย่านบ่อิ่ม
คันย่านบ่อิ่มข้อยสิบ่กินนำดอก
โอเค
ข้อยสิเสียสละ
ดิว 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 เฮ้ย มา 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 คักคักคัก
กินกับป้า
เออ
ข้อยสิบ่กินดอก ไปกินอย่างอื่นก็ได้
ถูซาแล้ว
ตำบักหุ่งลงไปติ ข้อยก็ได้ ข้อยสิยากหยัง
ข้อยสิแกงใส่สิ้นหลอด
เอาโลดแหละ เจ้าน่ะสิแกง
บ่
นี่ เจ้าคือว่าข้อยสิแกง
เออ ก็ลองแกงให้กันกินเบิ่งจักเทื่อนะ
โห เจ้าสิติดใจ
ใจก็ดีตั๊วเนาะ
แล้วเฮาก็จั่งใด๋เขาสิใส่ให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ใส่หยัง มันสิไปใส่ เขาบอกกันเฮ็ดกิน
อันที่แท้ก็ โอ้ย เฮ็ดกินนี่สุดยอดแหละ ฝีมือหั่น
ฝีมือเจ้าได
หัวยัง
ยังสุดยอดก็สุดยอดเนาะ
โอ้ย อ่อนเสียงทีนี่ดิ
ขุดใส่อีปู มันแกงใส่อีปูบ่ เจ้าลงไปขุด เจ้าว่าบ่ได้กิน
ขุดแต่พายพุ้นเด้
เออ เดี๋ยวสิลงไปขุดให้
ไปขุดหานี่เด้อเฮ้ย เอาจัก
สองสามโต
10 โต
โอ้โห 10 โตมันสิได้อยู่บ่
ได้อีสัตว์แล้ว
เออ เดี๋ยวสิไปขุดดอก
อัน ทางน่ะสั่งหน่อไม้บ่มีวะ
มีอยู่แต่มันบ่หลาย อันนี้มัน
มีสองสามแหนง
ขึ้นไปมันก็สิเป็นหยัง
บ่ค่อยได้กินดอก
คนบัดหลาย
แม่นเพิ่นไปหามื้อนั้นก็ได้ถ้วยหนึ่ง
ที่แท้เฮาก็อยากเด้ เฮาบ่ได้กินแต่หึง
อยู่กับพุ่นน่ะบ่ปะ
วาสนาว่าได้ถ้วยหนึ่ง
อย่าไปเฮ็ดตอนใหญ่เด้อ เฮ็ดตอนน้อยๆ คุลุขี้เหร่นี่ โอ้ กันแล้วบ่มักทีเดียว
มันตอนน้อยๆ ตำเอาซะติซะ
ตำเลยแหละเฮ้ย มื้อนี้ มื้อนี้ซินเลยสิเป็นคนแกงหน่อไม้ให้เมียกิน เมียกำลังท้อง
ท้องหยัง
ท้องอยาก มันเป็นท้องมีลูก ท้องอยาก ใช่ไหมเอี้ยง
เบิ่งอย่างเงี้ยก่อนนะ
มันบ่ได้โหลด มันโดน
แกงใส่หลายๆ อย่างมันจั่งแซ่บ คันมีหยังก็มาใส่ มาใส่เลย
แกงซื่อบ่แม่นแกงหน่อไม้ซะบ่
เขาเอิ้นแกงเปอะบ่
แกงหลายๆ อย่างเฮ้ย
เออ แกงหลายๆ อย่าง แซ่บได๋
นอนเมื่อคืนนี่ซะมา มันคือมาแจ้งไวแท้
โอ้
เมื่อมาแล้วแจ้งเลย โอ้ บ่ทันละคักจ้ะ
ใช้เสียม
เฮ็ดหยัง
ขุดกะปู
ก็เลยว่านอนกำลัง
โอ้ย เสียมก็แถวหั่นเด้
แค่หน้าเขาลงตุยนะ มันจะงอน
เดี๋ยวไปบอกเขาเจ้าเราเขาสิขุดแถวหน้า
บ่ เขาขุดแถวหน้า คันบ่ขุดได้ยังมาขาด เพราะว่าเฮาต้องเข้าใจกันเด้ เฮาก็เคยปาดมาก็ โอ้ ซะแล้ว
มีกู
บ่ได้แย่ ขุดอย่างเดียว บ่เอากบจักโตดอก
เฮ้ย หมากแตงเขาหญ้าเจ้าใหญ่เต็มสวนแล้วจ้ะ
เต็มสวนก็ยังไม่ต้องเข้า
ข้อยสิไปเอา
ไปแล้วแหละ
เออ ไป
ไปแล้วแหละ เจ้ากับป้า ข้อยสิเฝ้าเฮือน
บ่ เจ้านั่นลงไปเอา ข้อยสิเผา
บ่แล้ว ข้อยสิไปเอา
ข้อยสิให้เจ้าไปเอา เขาว่า แตงแซง แตงแซงคือแตงกวา
มีทั้งแตงจริงมื้อนี้แล้ว
หญ้าเราเคยปลูกเนาะ ปีแรกเรายังปลูกเนาะ
ก็ปลูกคือเก่า นี่เราเข้าไปหมด
ลงไปเอามากินหน่อยติเฮ้ย
เสียไปถามเขามันมีอยู่
แต่ขายไปเลยจ้า
หาบ่ขายจักเทื่อนะหญ้าน่ะ มีแต่ยายคน แต่เฮ้ย หลายเติบบ่
โอ้โห ไปสิกินเลย สองถ้วยพุ้นนะป้านี่นะ แกงใส่หลายอย่าง เพิ่นใส่ข้าวบอกข้าวเบือ หลายอย่าง
อยากไปย่างตลาดเซโนนี่เนาะ
อยากไปก็ไป อยากไปสิให้จ้ะเนาะพี่น้อง มื้อแลงก็ไปตลาดเซโน
แล้วไปตลาดเซโนวัน
อันนี้ตลาดเซดง
เฮาไปน่ะตลาดเซดง เฮาไปตลาดเซโนมันไกลเนาะ
เออ จะไปเหาะบ่
เดี๋ยวจะไปเหาะ จะสิมา ไปตลาดเซดงบ่มันไกล
แล้วเลย
แล้วแหละ โอ้ย พอดี แกงใส่ปลาหมึก ปลาหมึกนี่
โอ้ย
ไข่ลุง
จะเหมือนเจ้าบ่เป็นตานะสิ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
เจ้าว่าแซ่บ
ให้ผีบ้าไปเอามา
เอ้า
จกขี้หอกขี้หู เซาๆ อย่าไปแกะ
คันหูเด้ ลาเลยพี่น้อง ลาแล้ว
ยัง
ไปหาขุดกะปูก่อนบัดนี้ ไปเลี้ยงไปขุดกะปู
พอดีแหละ